อ่ะอันดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม วันนี้น้องอันดานะครับ จะมาทำอะไรครับ
สวัสดีโยโกะ
เออสตรอเบอรี่โยเกิร์ตกินนะครับ อันดากินนะครับ มีอะไรบ้างนะครับดูมีอะไรครับมีสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่นะครับอันนี้เก็บเอาไว้
หนา
สักพักแล้วครับ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่เข้มข้นของดอยคำนะครับ อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ต อันนี้ที่ปั่นนะครับ ก็จะมีอยู่แค่นี้ครับ ที่จะมาทำให้อันดานะครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ต อ่า
แบบนี้ก็
อ่าอันนี้คืออะไรครับ นี่คืออะไรบอกกัน
โกะ
อ่า สตรอเบอรี่ อันไหนโยเกิร์ต โยเกิร์ตอยู่ไหน โยเกิร์ตอยู่นี่เปล่า โยเกิร์ตอยู่นี้ อ่าอันดา
นี่คือ
อันนี้คือน้ำสตรอเบอรี่นะครับ อันดาอายืนยืนห่างๆนิดนึง อ่า ถอยออกไปนิดนึง ถอยออกไปนิดนึง อ่า ระวังนะครับ อืม อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าอันดาจะทำได้ไหมนะครับ เอาไปเลย อ่ะ นะครับ อันดาก็จะมาสตรอเบอรี่เข้าไปนะครับ เปิดก่อน เดี๋ยวพ่อเปิดให้ ปึ๊บ อืม เดี๋ยวก่อนครับ เออหยิบสตรอเบอรี่เข้าไป เอากี่ลูกดี อ่ะ หนึ่ง นับด้วย
หนึ่ง
สองแล้ว สาม อันนี้สามแล้ว สตรอเบอรี่สามลูกแล้ว โอ้โห อันนี้เยอะแยะเลย อ่ะเถียวลูกลูก อ่ะพ่อช่วย สี่
สี่
ห้า หก
ห้าหก
เจ็ด แปด เก้า
เก้า
สิบ อ่า อ่า พอ พอ พอครับ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะครับ ที่อันนี้เก็บไว้ อันนี้สิบแล้วนะครับ อ่ะ เอามากกว่าสิบแล้ว เอาใส่ใส่ไปให้มันดูเยอะๆนะครับ อ่ะ อันดาใส่ อ่า อันดา อ่ะ พักก่อน ถอยออกมาก่อน ถอยมาก่อนนะครับ พอได้สตรอเบอรี่เราใส่ไปแล้ว เราก็จะใส่อะไรเอ่ย ใส่น้ำลงไปกันนะครับ น้ำลงไป น้ำ น้ำลงไปนะครับ ฝาก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็จะเอาสตรอเบอรี่เข้มข้นใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ อ่า น้องอันดา นิดเดียวพอนะครับ อ่า โอเคพอ อ่า พอแล้วนะครับ อ่า เราใส่อะไรเข้าไปอีก โยเกิร์ตนะ อ่า เดี๋ยวพ่อ พ่อ พ่อใส่ให้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้ให้ยายพัดนะครับ ก็จะไม่ใส่โยเกิร์ต
นี่ค่ะจะพา
อืม เดี๋ยวก่อน
นี่ค่ะจะพา
อ่า เดี๋ยวเพิ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวพ่อไปตักน้ำแข็งให้นะครับ อ่า เดี๋ยวรอตรงนี้นะ
น้องนาทำอะไรอยู่ครับ
นี่คือ
นี่คือฝาแก้ว อันนี้คือสตรอเบอรี่ โอ้โห ไม่เอาไม่เอาไม่ใช่ลูก ไม่ใช่อย่างนี้ สตรอเบอรี่ โอ้โห โอ้โห โอ้
อ่าอ่าใส่น้ำแข็งลงไปนะครับอ่าค่อยๆใส่พอใส่ พอใส่น้ำแข็งลงไปนะครับ อ่าพอไหมครับ อ่าพอแล้วเนาะ อ่าคราวนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ปั่นกันนะครับ ปิดก่อนนะครับปิดนะครับอ่าอันนั้นช่วยกดหน่อย กดกดลงไปอุ๊บโอ้โห ดีละอ่า stop ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปั่นกันนะครับ มาดูว่าจะอร่อยไหม เครื่องปั่นนะ อันนี้พอเปิดก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ครับ อ่ากดตรงนั้นแหละอ่ากดตรงนี้นะอ่า อืม นะครับ อย่าครับอย่ากดนะครับอย่ากด อ่าถอยมาครับ ถอยมาครับ ครับอืม อ่าเห็นไหมครับ อืมอยากกินแล้วเหรอ อ่าปั่นแล้วปั่นแล้วปั่นแล้ว รอนะครับรอกินเลยรอกินเลย อุ้ยอุ้ยเสร็จยังเอ่ย โอเค เดี๋ยวลองปั่นอีกรอบนะครับให้มันละเอียดกว่าเดิม กดอีกรอบกดตรงนี้แล้วนะกดตรงนี้อ่า อ่า เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยนะครับเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยนะครับบอกเขา เร็วเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยนะครับ อ่า หลังจากที่ เสร็จแล้วนะครับที่ปั่นเสร็จแล้วมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนี่สตรอเบอรี่เป็นยังไงครับมาดูครับสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ปั่น อ่าเดี๋ยวก็จะมาเทใส่แก้วนะครับ
นี่นะ
แก้วนี้นะครับ อืม
ถ้าเดี๋ยวมา
อืมแล้วก่อนครับอันนี้ให้ยายพรก่อน ยายพรยายพรก่อน
อย่าพาโด
อืม
น่ากินไหมครับอันดา
น่ากินไหมครับ
ดาน่ากินไหมครับ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหหกไปแล้วลูก
หกเลยครับ
เละเทะเลย
ถ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวได้กินโยเกิร์ตลูก พอยัง อ่าอันนี้เป็นของแม่เกดได้พอนะครับ น้องอันดาทำให้นะครับ
เดี๋ยวพามาดี
อ่าอันดามาเร็ว
เดี๋ยวพามาดี
อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาทำอีกแก้วนะครับ
พามาดี
อ่า
อยู่นี้จะพามาดีเนาะจะพาดี
รับ
หยุดนะ
อ่า ตอบเลยนะฮะถือไว้นะพอยัง
อืม
อ่าโอเคอันดา นะครับนี่ของอันดานะครับเมื่อกี้ของ นั่นไปแล้วก็จะเป็นของอันดา อ่ากี่ลูกดีกี่ลูกดีอุ้ย ใส่เข้าไปเลย เป็นสตรอเบอรี่นะครับ สตรอเบอรี่
เจ
นะครับเย็นเย็นอ่าใส่เข้าไปเลยอ่ากี่ลูกดีครับ พอยัง
มาพอ
พอแล้วพอแล้ว อ่าโอเคพอก่อนพอก่อน อ่าใส่ลูกอ่าโอเค เราปิดนะครับเดี๋ยวเราใส่สตรอเบอรี่โยเกิร์ตเอ้ยอันนี้นะครับสตรอเบอรี่เข้มข้นนะครับอ่าค่อยๆใส่นะครับ อ่าอีกนิดนึงเดี๋ยวไม่หวานเดี๋ยวอ่าพอ อ่า อืมพอ ครับอ่าเดี๋ยวเราก็จะใส่ โยเกิร์ตลงไปด้วยนะครับ
จะไป
อ่าแกะกันครับอุ้ยอุ้ยถลักออกมาเลยถลักออกมาเลยอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใช้ช้อนครับใช้ช้อน อ่าดูนะครับอ่า ช้อนตักเทใส่นะครับ ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง ครับครึ่งหนึ่งโอเคพอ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  พอแล้วนะครับอ่าพอ
นี่หัว
โยเกิร์ตครับอย่าเพิ่งครับนะ เสร็จเราก็จะไปเอาน้ำแข็งนะครับ อ่ารอก่อนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำอะไรครับลูก นี่คืออะไรมั่ง มีอะไรมั่งบอกแม่เร็ว
ตอนนี้โลโก้จับ
อืม กับอะไร วันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ มีโยเกิร์ต
จะตอนนี้โลโก้
อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้สตรอเบอรี่เข้มข้น
นี่หัว นี่หัว
อันนี้คือฝา ไม่ลงครับไม่ลงลูก
พระมายา
อืมกำลังมา
พ่อปนา
นี่มาแล้วพ่อมาเอาน้ำแข็งมานะครับ อ่าเอาน้ำแข็งลงไปอ่าเดี๋ยวก่อนครับอ่า ใส่น้ำแข็งลงไป กลัวไม่ได้จับแล้วลูกอ่ะพอพอพอลูก เต็มยังหมดยังหมดแล้ว หมดแล้วอันนี้เราก็เทน้ำลงไปน้ำนี้พ่อเทเอง น้ำมันร้อน ร้อนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะไปปั่นกันเหมือนเมื่อกี้นะครับ อ่านะ สู้ๆแล้ว ยิ้มบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่ามาสู้น้องสู้ๆอืม
บ๊ายบา
อืม
ย
อ่าอันนี้แก้วของใครครับ
ขันดา
ของอันดานะครับ อันนี้แก้วของอันดา อันนี้แก้วของพ่อนะครับ เราจะมาวางก่อนนะครับ ปึ๊บอ่า เราก็จะมาเปิดก่อนเขาช่วยเปิดนะครับ มันเยอะมากเลยครับ
จ้าเอ
จะเอ๋ จะเอ๋เร็วเร็วเร็วไม่ไม่อ้าวไม่มานี้เหรอ ไม่มาใส่เหรอ ใส่แก้วเร็ว ใส่แก้วเร็ว ปุ๊บโอ้โหหกนิดหน่อยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเช็ดครับ อ่า อันนี้ใส่ของใครก่อนของพ่อก่อนนะ โอ้
ดามา
อ่า ของดานะครับ โอ้ เต็มแก้วเลย ของดาก็เต็มแก้วเลย อืมอืม อืม อืมหมดเลยครับ อันนี้เอาอีกไหม เอาอีกไหมอ่าคราวนี้ก็หมดแล้วนะครับ น้องอันดาเดี๋ยวลองน้องอันดาชิมนะครับ ชื่นใจ
ชู
เดี๋ยวก่อนนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ของอันดา อ่าเอาของดาครับ ชื่นใจ อ่ะ อ่า ดูใกล้ๆครับอ่าเป็นไงบ้างอ่าแล้วอร่อยไหม อร่อยไหมครับ อร่อยเยี่ยม เยี่ยม เยี่ยมไง เยี่ยม
เนี่ย
เยี่ยม เยี่ยมอย่างนี้ป้อง อืม อ่า ชื่นใจ อ่า โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวน้องอันดา บ๊ายบาย น้องอันดา บ๊ายบายก่อน นี่ครับ อืม อันดา บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่า บ๊ายบาย จุ๊บก่อน จุ๊บ อืม อืม โอเค